มขาแยงๆนั่นเลย เลือกได้เหมือนคนครับ
ไปเจ้าของ
ใหญ่เรียนเนี่ยเอา นี่ สวัสดีครับบ่าวเปิ้ลกับนาดาครับ
อาดา
มื้อนี้มีแนวมาสู่อ่างสู่กินอีกแล้วครับ อืมเบิ่ง โคกเบิ่งโคก เป็นไหนว่าเป็นเป๊ปซี่ได้นี่โคก <laughs> หอมแห้ง
หอมไหม
แมน กินเลยบ่ หิวสิ <laughs> เอา
ก็สิกินผู้เดียวก็กินโลดสันบ่ต้องเท
อะ มันจะเท่งไดนี่โอ้มันใหญ่แห้งเนี่ย
เออ เอา
โอ้
เอาถือซอนไว้ให้เท
ใหญ่แห้งเลยครับเนี่ย ปะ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 
เบาเบาเบา
ปะ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เบา
ใหญ่มากมากใหญ่มากมาก
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ย เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เพิ่นเห็นบ่ โอ้ย
เพิ่นน่ะเห็น เขานี่บ่เห็น ทางไหน เอาวะ
โอ้โห แน่นอนน้อง
ตำตรีน
หายหอมบักนาว ได้กินบักนาวอีกแล้วคลิปนี้
ใส่เบิ่ง บักนาวอีกแล้ว ยัง
หอมอีหลีวะ อืม เองไหนเทเองกับมือเลยเด้
อืมเพราะว่ามันผสมเนี่ย
ยังผสมอีกเอา จัดไป อ่านบักนาว จนเจ้าของสวนได้ปลูกต้นเพิ่ม
บักนาวหนานี่เองแพงอ่ะ อ่ะจัดไป
มา กินเลยบอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยังมีนี่
คือคือมันคือเด้งเลยวะฟุ้นน่ะ อุ้ยอิหยัง
เดี๋ยวใส่
โอ้ยโรยเลยเลยโรยเต็มเลย กระเทียมโทนอันนี้กระเทียมดอง
กระเทียมโทนดอง
เออกระเทียมโทนดอง กินได้ยังเนี่ย
อืมลองก่อน
เปิดกิน <laughs> เนี่ยมันยั่วอีหลีเลยเนี่ยพวกนี้
เนี่ย
โอ้
เนี่ยเบิ้งตีน
อืม โอ้ใหญ่ฮะ
ดึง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 
อืม
กินคำเดียวหมด
บอกเลยว่า สมว่าอยากอีหลี ไอ ตัวนี้ กินง่ายกว่าซุปเปอร์ ตัวนั้นมันต้องแบบมี process หลายอย่าง <laughs> จิรูดไหนสิ
โอ้
อืม อ๋อ มะเขือกับหวานฉ่ำ กระเทียมโทน อ
โอ้ขามันก็ใหญ่เนาะ
ืม เออได้ปะ กูกินแต่อันนี้ก็เหลือเฟือแล้วแม่ ตักไปกินไปเนี่ย ขอโทษ <laughs> มันกรอบ อืม ถามว่าเอาผักมาให้ยัง <laughs> อืมจ้ะ อ่ะ
ขาใหญ่อยู่
อืม อืมเดี๋ยวขาแยงๆนั่นเลย เลือกได้เหมือนคนครับ
ไปเจ้าของ
เนี่ยเรียนเนี่ยเอา ไหนเลย
อืม
สดน้ำไปพร้อม
มันกินยาก
นี่จับเอาเลย
มันบ่ถนัด
เออจับกินเลยนี่นี่ไม่ใช่เอิ้นนัดดาหานิ้วนี่
ถนัดไหม
เออ
อ่าเบิ่งมันก็ดึงดึงขาวอวบ
เนี่ยดึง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 อยู่เนี่ย อืม
แช่ไว้โดนไว้อีหลี
อืม
อืม
ก็จะได้สูตรให้มันเด้งขนาดนี้ หมดละ
กันถ้าลวกโดนมันก็เหี่ยวมันก็หดหมดเนาะ
งาม
อืม
ต้องหาข้อมูลอยู่สามปีผมไม่กว่าสิได้ อืม โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ ลงโตน้ำกำลังดี น้ำปลาร้า เผ็ดเปรี้ยวแซ่บนัว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับ บาเปิ้ลกนัดดา เอาไว้พอเดี๋ยวสดน้ำก็ประมาณ อืม เกลือราชินี กินใส่กันเลย ผักอันนี้เอามาแก่นี่เนาะ ให้ย่อยให้แบบ นั่นแหละ ครับบ่
จำ บ่แซ่บจั่งใดตำเอง อืม
อืมลำดาผ้าลุยครับ
เพิ่นเอาไปยำ แซ่บ แต่เรามาเป็นตำแทน
อืม มาเลย กระดูกกูไม่แล้ว
จำแม่นจำมันตีนใหญ่
งาม อ๋อ หนูแลนล้ม
คือสิมักแรงเนาะ
อืม
โอ้ โอ้ อืม
สุดๆน้องเอ้ย
อืม
อืมอวบ
มันเข้าเข้าไปด้านในอะ
อืม มันอวบหลายอยู่เด้ หลายอัน
อืม
อืม
เป็นไง
อืม อืมอืม สู่ฟัน อืม
ว่าสิครบมื้อนี่พันอารมณ์ อ่า
ฮะ อ่าครับ อืม ตำกำลังดี เห็นน้ำแดงๆพริกหลายๆเนี่ยกำลังดี พริกเขาบ่เผ็ดอันเนี้ย เทียม เอาไหม มะเขือ
เมาหรือเปล่าเรา เมาปลาร้าป่ะ
แม่น สมกับอยาก เนาะ
หาสูตรมาก็จะได้เนาะ
ตะเกียงเห็ด
เอาเวลา
มันจอย
น้ำเดือดเอาลงลวกแป๊บเดียวหด ตอนนี้เปลี่ยนวิธีใหม่
แต่ จะแนะนำ บางร้านก็เฮ็ดเด้งมาให้แล้ว อืม อันนี้ก็สูตรนึง บางสูตรก็ ร้านเขาบ่ได้เฮ็ดเด้งมาให้เฮาก็ ต้องมาหาเฮ็ดเอา
ต้องล้างออกหลายๆน้ำเด้อพี่น้อง
อืม
บางคนคือบางคลิปเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเพิ่นแค่ล้างออกเนาะ
งาม
เพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้ลวก พอแห้งลวกลวกหลายมันก็สิหดมันก็สิบ่ บ่บ่เด้งออกนะ แต่ว่าเฮาเนี่ยต้องลวก
ถั่วต้ม
แต่ลวกบ่โดน ลวกโดนบ่ได้หดหมด
ผู้ใดสิกินก็ แนะนำเฮ็ดตีนอันเนี้ย ง่ายๆอันนี้เขาเอาเกลือบอกเหรอเด้อ <laughs> บางอันมันก็ใช้เกลือไป
เอาเกิบตัดเล็บให้พร้อม
กินก่อน เดี๋ยวบ่ปลอดภัย อันนี้กระโทน กระเทียมโทนแบบว่าธรรมดา ปกติมันจะมีแบบสามรสที่เรากินประจำ เห็นบ่ งั้นนะที่ละ
ยำอยู่ อืม เว้าเองเออเองไปก่อน
อืมบ่ได้นับขาไว้ กินไปจักขาแล้วเนาะมัน สิได้ฮู้ว่ามันไก่จักโต
อ่ะแสดงว่าเรากินไก่หลายตัว
อืม
ไผสิเลี้ยงไหว ต้องหาเงินเลี้ยงเจ้าของเองแล้วบัดนี้
อืมครับ
คาบเดียวกินไก่หลายตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ เราเปิดกับอันดา อืม อู้เข้ากันดี แล้วแต่มักเนาะกระเทียมกับไอ้ ตีนไก่ มันจะเป็นแบบ บางคนก็แสบท้องนะ คนกินได้บ่เป็นหยัง เป็นนาดาก็กินได้หมด
ถ้าเป็นกรดไหลย้อนก็ระวังแหน่เด้อ
อืม
แต่ว่านี่มันบ่เผ็ด
อืม ถูกใจแห้งมันนี่เด้งดึงดึงดึง
เออมันเป็นพริกอิหยังนะที่เอาสิ
อืม
อันบ่แม่นพริกจินดาจินดามันเผ็ด
เหรอ
อันนี้เรากินพริกแห้ง พริกสนน่ะ
เหรอ อู้แน่นอน ครับ
กำลังดี
เดี๋ยว ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบาวเปิ้ลกับนาดานะ พากินพาเที่ยวล่ะแต่ช่วงนี้บ่ทันได้ไปเที่ยว เนาะ
รองบ
ลองงบ เก็บเงินงบก่อนเก็บเงิน ลาก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม